น้องเพลงแฟมิลี่
ได้อยู่มาไกล
อันนี้ทางไปลาน 12 14 17 นะคะ
คลองไม้ไผ่จำได้อยู่เลย
นี่ตรงนี้จะมีห้องน้ำแล้วก็ มีร้านอาหารขายนะคะ ถ้าจะข้ามไปลาน 12 14 17 ก็ต้องข้ามสะพานแขวนตรงนี้นะคะ คุณผู้ชม
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวต้องรอให้รถมาก่อน
แล้วทางมาทางไปทางเดียวใช่ไหม
ออกทางเดียวกัน
มีรถมาอีกไหม
เลย
ใช่ไหม ไปแล้วนะ
โอ้ยน้ำใสเลยน้องเพลง นี่ฝั่งนี้ฝั่งขวาค่ะเขาเล่นมีเด็กเล่นน้ำอยู่
เออแต่ก่อนเรามาอย่างนี้เนี่ย
เออนี่ฝั่งนี้
ไกลๆหน่อยเออแล้วมีต้นไม้เยอะๆร้านนี้แต่ก่อนที่เราจะมาแล้วมันเต็มตอนนั้นนะ ตรงเนี้ยเออ
อืม
แล้วเราเลยขับเลยเข้าไปข้างในต้นไม้
อืม เดี๋ยวหาที่ทำเลเหมาะๆก่อนนะคะ
ห้องน้ำอยู่ตรงนี้
เราเห็นมีร้านอยู่ตรงนู้นนะ
เอาขวา ข้างในก็มีห้องน้ำเหมือนกันนะคะ มีห้องน้ำหลายโซนเลย เดี๋ยวเราจะหาที่ทำเลเหมาะๆของเราก่อน ตรงไปก่อนได้ไหม วันนี้วันที่4นะคะ
เลี้ยวตรงนี้ใช่ไหม
เรามาตอนบ่ายคนยังไม่เยอะตรงไปก่อนตรงไปก่อน
ถึงเลี้ยวตรงนี้
สวัสดีค่ะพบกับช่องน้องเพลงแฟมิลี่นะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่แก่งลานนะ ตอน วันนี้เป็นวันหยุดนะคะ แต่ว่าก็ คนน้อยนะคะ
ฝั่งนี้มีน้ำเล่นได้ด้วย แล้วก็ ฝั่งนี้ค่ะ
ที่สำคัญก็คือ ถ้าไม่มีเสื้อชูชีพเขาก็ไม่ให้ลง ถือว่าบรรยากาศดีมากเลยนะคะ ตอนนี้ช่างปอนกำลังทำก่อสร้างอยู่
พ่อทำอะไรอ่ะ นายช่างกำลังสร้างบ้านอยู่ค่ะ ยังไม่เสร็จค่ะ
ตอนนี้นะคะ เราอยู่ตรงที่เล่นน้ำของแก่งลานรักนะคะ ตรงนี้เป็นโซนหนึ่งของการเล่นน้ำนะคะ แล้วก็จะมีสไลเดอร์ไม่ใช่
ชิงช้า
โอ๊ย คำเตือน <laughs> น้ำเย็น
มีคนบอกว่าหนูจะไม่เล่นน้ำคอยดูนะ
ไม่
ทนไม่ไหวแน่นอน
ปฏิเสธนะ สรุปเล่นได้ใช่ไหม
แล้วตอนนี้ ก็มีคนที่เห็นน้ำแล้วอดใจไม่ไหว อยากเล่นจะแย่อยู่แล้วเนี่ยแม่รู้ ถ้าโดดได้โดดไปแล้วป่านเนี้ย
โดดได้ไหมล่ะ ได้ไหมล่ะ
เล่นธรรมดาไม่ต้องโดดก็ได้ค่ะ
แต่ว่าเรือเจอหีแล้วลงไปเลยนะ ไป
หนูหนูหนูน้อง พอแล้วเหรอคะ จะขึ้นแล้วเหรอคะขึ้นแล้วก็ไป
ขึ้นไปเล่นฝั่งอื่น
<laughs> มีไฟวิบวับเพิ่มขึ้นมา <laughs> เดี๋ยวมันจะเพิ่มไปเรื่อยๆค่ะ แต่ว่าตอนนี้ได้เวลาของสายมูแล้ว
มูเตลู
พามพาม
ไม่ถ้าหนูจะนั่งนั่งตรงนี้นะ ตรงนั้นควันไป
หนูขอนั่งด้วยดิ เข้าไปในเต็นท์ดีกว่า
คุณพ่อได้ยินไหมหมูกระทะมันให้กำลังใจ
ตั้งแต่
มันบอกว่า สู้สู้ ดูนะ <laughs> เล่นมุกอะไรไม่เตรียมกันเลย
คุณแม่คะ หมูกระทะนี้มันมีอย.ใช่ไหมคะ
จริงเหรอ
ใช่อย.ไอ้หย่อย
พามพาม มุก5 บาท10 บาทก็เอานะเพลงนะ โอ้ย ทุกคน มองขึ้นไปบนท้องฟ้า เห็นไหม พระจันทร์ทรงกฎสวยมากคุณพ่อดู พ่อดู พระจันทร์ทรงกฎสวยมาก
มองยากครับ
นี่ขนาดไม่ใช่คืนพระจันทร์เต็มดวงนะ
มองนี้ปวดคอน้องเพลง
โอ้ย ทุกคนมาดูพระจันทร์ตอนนี้เร็ว พระจันทร์ทรงกฎอะแต่ตอนนี้เมฆกำลังจะลอยมา โอ้ย เมฆน้อยลอยมาบัง จะบอกว่ามันเป็นรูปพระจันทร์ทรงกฎจริงๆนะไม่ได้เป็นเอฟเฟกต์จากกล้องเรานะคะ จริงๆ ตอนแรกเป็นวงกลมสวยมากเลยอะแต่ตอนนี้เมฆเริ่มลอยมาบังแล้วก็เลยแบบว่ามันเว้าๆแหว่งๆละ ดูน้องเพลงกรีดไพ่ใหม่สิคะ ว้าดูจากลีลาการกรีดไพ่นะคะ เรียนแบบวิชากรีดไพ่มาจากแม่นะคะ
จิบไปเหมือนเดิม
เดี๋ยวก่อนนะแม่ไม่ได้เป็นเจ้ามือไพ่นะป๊อกเด้งนะน้องเพลง นี่แม่เป็นหมอดูไพ่พรหมยานนะ เออ จะบอกว่าการที่ลูกเห็นพ่อแม่ทำอะไรเนี่ย มันเป็นสิ่งที่เขาจดจำมาทำตามจริงๆนะ เคยเห็นแม่กรีดไพ่ดูดวงให้ลูกค้านะคะ จำเอามากรีดไพ่อุโน่
มันง่ายอ่ะ
ตลกอะน้องเพลง
ตอนนี้คือบรรยากาศ ตอนเย็นของแก่งลาลักนะคะ ยายหนูเป่าหมอนแป๊บ
เฮ้ยพอตอนเย็นมาก็อากาศเย็นแล้วนะ ตอนนี้25องศานะคะ ดูชุดน้องเพลงใส่ชุดขนๆได้เลยอะ ไหวไหม
ได้ค่ะ ได้แล้ว
Good morning.
Good morning สวัสดียามเช้าของวันนี้นะคะ เช้าวันนี้เราก็จะมีไข่ดาว2จานไส้กรอก และก็ขนมปัง
กินเลย
อร่อยไหม
ยังไม่ได้ชิม อันนี้เป็น ไข่ค่ะรูปหัวใจ
เนี่ยคุณแม่ทำได้แค่นี้ละสุดฝีมือละ ถ้าใครชอบสะดวกสบายอยู่ใกล้ร้านอาหารนะคะ แนะนำตรงลาน 12 นะคะ ก็จะมีห้องน้ำใหญ่ๆหน่อย แล้วก็มีร้านค้าด้วย แต่ว่าถ้ามีเด็กๆมาด้วยแล้วแบบชอบเล่นน้ำก็แนะนำตรงแถวแถวลาน 17 นะคะ ตรงนั้นจะมีสไลเดอร์อยู่ เด็กๆก็จะชอบไปเล่นน้ำกันตรงนั้น น้องเพลงเป็นไงคะ สนุกไหมคะ
สนุกค่ะ